โห เนี่ยบางทีบางครั้งเราเดินแล้ว เราก็เจอหน้าพุงหน้าผาเราก็หลบนะทุกคน ไหน
โอ้ยงูเขียว
งูเขียวโอ้ตัวตัวโอ้ตัวเท่าแค่ หน่อไม้ยังไม่พี่เละ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เต่ารางนะ
ไม่ใช่ครับ เราจะทำเมนูไม่เหมือนกันครับ เมื่อวานเนี่ยเต่าล้างกับหยวกกล้วยใช่ไหม
ใช่
วันนี้หน่อไม้กับหัวปีครับผม
ครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยเช้านี้ผมก็ทำเมนูน้ำพริกต้มนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันว่าน้ำพริกต้มหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟอย่างเงี้ยนะทุกคน
มาครับผม
น้ำพริกต้มเนี่ยจะมีกุ้งใส่เข้าไปด้วยนะครับกุ้งที่พี่ใหญ่เขาอุตส่าห์ไปหาให้เราเมื่อคืนนะครับ ก็ได้ประมาณสักครึ่งกิโลน่าจะได้อยู่
ครึ่งกิโล
ได้พี่ใหญ่ครึ่งโลได้
ครึ่งกิโลโอเค ถ้าเป็นครึ่งของครึ่งก็โอเคอยู่นะ
โอเค
มันคือมันจะนึกหรือว่าบอกบุญย่อ
Ini diri mi mi di ba. Wa bok bu na na ba la ka ka ba lo kini ti yu.
เฮ้ย
Na kwan ni ma ko da gan.
โอ้บอกหรือปู้เนี่ย
Ko da ba ko da bi ni.
โอ้โห ครับทุกคนตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะรับประทานข้าวกันแล้วนะครับกับข้าวของเราเนี่ย
Ih ma ye lo kho be.
จะมี
Ba ba la bo du na.
เมนูหน่อไม้จากฝีมือพี่เต้
Iya sih.
ผัดหัวปลีจากฝีมือพี่เต้น้ำพริกต้มจากฝีมือผมเองนะครับนะแล้วก็ข้าวฝีมือของน้องเด่นนะครับ
อายุง
แล้วก็กุ้งเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยไปหาเมื่อคืนมาตั้งแต่ตีสามเนี่ยจดสว่างเลยนะก็จะได้มาประมาณครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวเรามากินกันตัว
ใช่ ครึ่งกิโลยังเอาเลือ
นี่เป็นเรื่องอะไรกัน นี่แบบหมอ
นี่ก็เบอร์หนึ่งเดียวครับ
อันนี้ปลาอะไรที่เขาเรียกปลาซายใช่ไหม
นี่ก็ปลาหลด
ปลาโหลด
ปลาหลดปลาหลัดเนี่ย
ครับทุกคนจากที่เราเนี่ยนั่งพูดคุยกันนะเราก็เจอหอยชนิดหนึ่งนะครับ นี่เลย หอยชนิดนี้นะครับหากว่าเราเข้าป่าแล้วไปเจอในป่านะครับเราสามารถที่จะกินได้นะครับ ถ้าเราลงป่าหรือว่าเราไม่มีของกินเรามีความจำเป็นที่ จะต้องกินอะไรที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงนะครับเราสามารถที่เผากินได้นะครับเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเนาะนี่เลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหอยนี่มันมีชื่อว่าไงวะพี่เดช
หอยหอม
หอยไอหอยหอยอะไร
หอยหอมไม่ใช่หอยเค็ม
หอยหอมนะครับทุกคนหอยชนิดนี้ไม่ใช่หอยที่อยู่ในน้ำนะครับทุกคนเป็นหอยบกนะครับเป็นหอยที่อยู่ในป่านะครับเนาะ
ใช่
พี่พี่ลองดมดูหอมป่ะ
ซึ่ง
ทำไมมันถึงเลื้อยช้ารู้ป่ะยุงเมื่อกี้ทำไมมันเลื้อยช้ารู้ป่ะเพราะ
แล้วก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งแปลกมากๆทุกคน ไม่มีขาแต่เดินได้นะครับทุกคนเชื่อผมไม่เชื่อผมไม่รู้นะ
เชื่อครับ
เชื่อนะมันมันเดินมันเดินยังไงมา
มันเดินได้ทั้งวัน
มันเดินเดินยังไงวะ
มันเลื้อยอะพี่
เนี่ยมันเดินอยู่อย่างเงี้ย
มันเลอะ
มันกระดึบกระดึบอ่ะ
กระทึกกระทึกอ่ะ
เนี่ยอายุมันเดินอยู่อย่างเงี้ยรู้ป่ะเดินยังไง
เนาะ แต่ว่าถามว่า มันอิ่มไหมมันไม่อิ่มหรอกทุกคนแต่ถ้ามันจำเป็นอ่ะเราใกล้จะตายแล้วเนี่ยเราอาจจะ
ไปต่อได้นะ
ลองท้องได้นิดนึงนะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่าง
แล้ว รสชาติมันดีมาก
รสชาติพี่ก็ไม่เคยกิน
ผมเคยลองกิน
เคยลองกินแล้วใช่ไหม
ใช่รสชาติมันดี
แต่พี่ไม่เคยกินเพราะว่าพี่ยังไม่เคยมีความจำเป็นที่ต้องกินหอยชนิดนี้นะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยเราหา ดูได้ยากนะครับมันไม่ค่อยจะมีนะหอยพวกเนี้ยไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเอาตัวรอดจากหอยนี้แล้วจะหากินได้ง่ายไม่ใช่นะครับตัวหายากนะครับ
มีเฉพาะที่
อืมนอกจากบังเอิญกับเราจริงๆนะ แต่ที่อื่นนะมันจะมีเยอะหรือเปล่าผมไม่รู้แถวบ้านผมผมการันตีได้ว่าเราไม่ค่อยพบเจอกันบ่อยๆนะครับนานๆจะเจอทีนะพี่ใหญ่เนาะ
ใช่ครับผม
อืมไอ้นี่เดียวทุกคนหาว่าถ้าไม่อย่างนั้นมึงเข้าป่าไม่ต้องเอาเข้าป่าอะไรไปกินหรอกกินหอยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับหายากในยามจำเป็นถ้าเราเจอนะครับทุกคนอ่าโอเค นะ
แล้วตรงเนี้ยพี่พันพี่กล้าดีนะ
ตรงนู้นนะมันคือถูกแล้ว
แต่ก็รอละคีกันละ วิธีดักกุ้งก็รู้แล้วต้องใช้ปลาแห้ง
เออ
เอาปลาแห้งกินข้าวดี
อะไร พี่หนุ่มบอกว่ามึงขโมยวิชากูแล้ว
เฮ้ยตบดีกว่าเต้ตบดีกว่า
ตกแล้วก็ใช้กับ กล้วยอ่ะ
เออใช้ใช้ใหญ่กล้วยอ่ะใหญ่กล้วย
ใช่มันจะได้คอนเทนต์หน่อย
เดี๋ยวจะเป็นสิ่งเนียนเมืองหมอ
แต่กระบะปากขึ้น
ไปครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดู นะครับผมสิ่งที่อายุงจะโชว์นะครับมหัศจรรย์ นะครับผมที่ธรรมชาติรังสรรค์ให้นะครับ สิ่งอัศจรรย์
ครับทุกคน ก็เถาวัลย์ชนิดนี้ผมก็ได้สาธิตให้เพื่อได้ดูกันหลายครั้งแล้วก็อาจจะมีพี่ๆหรือเพื่อคนใหม่เข้ามาที่ยังไม่เคยเจอเลยนะครับเนาะเถาวัลย์ชนิดนี้ เราสามารถที่กินน้ำของมันได้แล้วก็น้ำของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับแล้วก็วิธีการตัดนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าจะต้องตัดยังไงใช้มีดนะครับนะ
ไม่ใช่ไม่มีน้ำไหลสักหยดนะ
อ่ารีบตัดเร็วอายุ
อ๋อ อ๋อน้ำไหลแล้วเว้ย
น้ำไหลมาแล้วนะครับทุกคน
ดื่มได้เปล่า
ดื่มได้
เอามา
เขาบอกแก้เวียนหัวไม่ใช่เหรอน้ำมันอะ
ไอเรื่องสมุนไพรนี่ก็ผมไม่รู้
โอ้โหดู
แต่กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเรียกทวันอะไร
ไอกะเหรี่ยงเขาเรียกว่าไข่ซุ้มมือนะครับนะ
ไข่ซุ้มมืออ๋อมันแก้เวียนหัวทางภาษากะเหรี่ยงอะ
อืม ครับ
น้ำมันแก้เวียนหัวนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ไข่ซุ้มมือ
อ๋อ
ไม่คือถ้าถ้าจะไปลมไหม
ไม่เป็นกินได้
ก็มันแก้เวียนหัวแล้วมันจะเป็นลมได้ไงแล้ว
ไม่ใช่ไม่แค่เวียนหัว
อ่ะโอเคนะทุกคนก็เป็นอาว่ากินได้นะครับนะ
ใช่ทวันน้ำ
ดื่มได้ นี่น้ำมันหยดลงมา
ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยจะออกจาก ป่าที่นี้แล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเดินเลาะห้วยขึ้นไปจากที่เราลงมาเมื่อวานนะครับแล้วก็จะแย่ออกไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามนะครับเราต้องขอบคุณสถานที่ที่นี่ที่ทำให้เราได้นอนพักผ่อนยามคืนเนี่ยในได้นอนแบบเต็มอิ่มมากๆเลยไม่มีอะไรมารบกวนแม้แต่เสียแอดเดียวก็ไม่มีแม้แต่กบตัวเดียวอ๋อกบเนี่ยผมเห็นตัวหนึ่งนะที่เต้เห็นอ่ะใช่ไหมเต้
ไม่ใช่นี้ ใช่กบที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก
จำได้อยู่จำได้อยู่ อืมแล้วก็ที่นี่เนี่ยมันจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับพวกกระรอกกระแต แล้วก็มีอะไรอีก เจอแค่นั้นนะพี่ใหญ่เนาะ
ใช่ที่นี่แปลกนะครับพอตกคืนมาเงียบมากเลยนะผมเสียงกบเสียงเขียดปกติแล้วเข้าป่าดิบชื้นแบบนี้เราจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ตามลำธารเนี่ยดังตลอดทั้งคืนแต่เมื่อคืนไม่มี
มันไม่ร้องครับ
อืม
ไม่มีเลยแปลก
มันมีแต่มันไม่ร้อง
ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนมันตื่นนะตื่นเต้นเห็นคนครั้งแรก
ใช่ไหม อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็เราต้องขอบคุณสถานที่ที่นี่นะครับที่เจ้าที่เจ้าป่าที่นี่ใจดีมากๆนะครับซึ่งดูแลเราทั้งคืนเลยเราปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับยังไงก็ขอบคุณเจ้าของที่หรือเจ้าที่เจ้าป่าที่นี่ด้วยนะครับผม
ย้อนกลับมาเจอ ยังไม่ติด เรา
โอ้โห มาที่เดียวที่เราเดินผ่านเมื่อวานเลยใช่ไหมพี่ยา
ใช่ครับพี่
นี่นะ
ไปเดินลงแบบนี้ยากนะครับ
โอ้
เดินขึ้นทางนี้จะเดินขึ้นยังไงให้ดูก่อน แต่จะเดินขึ้นทางเดินไม่ได้
ใช่ใช่
ดูในกล้องเล็กๆนี้
โอ้ทุกคนดู
ขึ้นนี้อีก
จ่าเด่น อาจารย์เด่นแค่แรงอะเราขึ้นไปดูดิ ว่าขึ้นได้หรือเปล่า
ได้
อ่า
ขึ้นทางไหนพี่ทางนี้ป่ะ
ไม่รู้ดิ เราจะขึ้นยังไงวะหน้าผาสูงขนาดเนี้ย
หักเข่าชนหิน
มันลื่นด้วยนะดูท่าทางนะ
ใช่ลื่น
อ่า
ลื่นมากเลย
พี่ว่าเราหลบคันนี้ดีกว่ามั้งเดี๋ยวอันตรายวะ
เอาพี่ ทางนี้เหรอ
เนี่ยหลบฝั่งเนี่ย
ทางนี้ไม่ไม่ดีมากนะทางนี้ดีกว่า
ใช่
นี่
นะ
อันนี้
ทุกคนอาจจะดูในกล้องเนี่ยไม่ไม่ไม่เออไม่สูงนะ
นะ ไม่สูง
แต่ความจริงมันสูงมากเลยนะทุกคน
แต่จริงๆสูงมาก ครับผม
มันจะขึ้นเป็น stage หนึ่ง stage สองนะครับ มันไม่ได้ขึ้นลาดยาวสักทีเดียว
ผมไม่ว่ามันลื่นนะ
เดี๋ยวผมเนี่ย ขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็เลยจะขึ้นทางนี้ดีกว่านะครับ
ขึ้นได้เป้ระวังนะ
นี่คือหนึ่ง stack นะครับแล้วก็ขึ้นไปนู่นมันจะมีอีกหนึ่ง stack ที่มันจะเป็นหน้าผานะทุกคน
ผมไม่สูงนะ
โอ้ย
น้ำมันพุ่งอะทุกคนดูตรงนั้นดิ น้ำพุ่งเลยนะครับผมในร่องเห็น
นี่อีกหนึ่ง stack นะครับทุกคน
น้ำพุ่งน้ำพุ่งพุ่งตามน้ำ
นี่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 
ดูบรรยากาศข้างหลังรอบๆนะครับ
ขึ้นทาง
เป็นไงอาจารย์
นี่ทางหลบนะครับ
ที่ไปรู้หลัง
ทางตกลงนะ
เจ้ามีความรู้สึกว่ายังไงหรือ
เหนื่อยครับเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยอะไรนะ
ไหน
โอ้ยงูเขียว
งูเขียวโอ้ตัวตัวโอ้ตัวเท่าแขนเลยนะว่าน่า
อุ้ย หางไหม้ด้วย
เอ้ยจับห้ามันเลยเต้ มันลื่นแล้วถ้ามันลื่นไม่ต้องไปนะเต้
ไม่เป็นไรเต้มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมาได้เลย
เออ
มันจะกระโจนหัวมาทั้งหัวมันดิ
ไม่มันหนีแล้วมันตกใจเฉย
เออ พี่ปินห่วง
โอ้โหน้องเต้เจองูเขียวเก็บผักกันเลยนะครับ
โอเค
เนี่ยมันตะโกนหัวมาทางนี้มันจะกระโดด
เราต้องขึ้นไปนี่นะทุกคน
ใจเลยเมื่อกี้เนี่ย ปกติมันจะหนีเราอย่างเงี้ย แสดงว่านี่ไม่ปกติ ไปหมด
คืองูเขียวเนี่ยเป็นงูชนิดหนึ่งที่เยือกเย็นมากนะครับทุกคน เขาเนี่ยไม่ค่อยจะหลบคนสักเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ไม่ไม่เคย ไปโจมตีคนโดยไล่โจมตีนะทุกคน นอกจากเราจะเดิน ถัดทะหัวมันจริงๆนะ โอ้ไอพี่ใหญ่
ครับพี่
มันมีร่องรอยสัตว์ป่าอะไรวะเนี่ย
ไหนพี่
เนี่ย ไม่น่าจะใช่รอย
แม่นป่ะ
สัตว์ตัวใหญ่นะ
แม่นพี่
เนี่ยแม่นเหรอ
เอ้ยไม่ใช่มั้งนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ เนี่ยมาขุดอะไรกินที่อย่างนึงแหละ
เออ
นี่นะทุกคน มันจะเป็นหน้าผาลาดสูงลงไปนู่นเลยยาวลงไปนู่นเลยนะ
โอ้ นี่ต้องปีนนี้ไหมพี่
อะไรครับ
เราต้องปีนตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องปีนแล้วมั้งดูลักษณะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยเดินตรงนี้มาได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
โอเค ลกนะทุกคน ลก โอ้
ตรงนี้ตรงนี้เล็กกว่านี้คันนี้ครับตรงนี้มันไม่ชันแต่มันรก อันนี้ผมจะไม่เลย ที่อยู่ก็ที่จะน้อง
โห เนี่ยบางทีบางครั้งเราเดินแล้ว
นี่
เราเออเจอหน้าพุงหน้าผาเราก็หลบนะทุกคน
ก็ใต้ไม้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมต้องก็ต้องระวัง
โอ้ย
เออเนี่ย อ่าพี่
ได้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  ได้ ทุกคนอาจจะถามว่าเดินป่าเนี่ยลำบากไหมนะครับก็อย่าไม่มีใครทำนะครับผมพูดเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่ออาจจะมีคนทำนะ
ป่าที่
เออ
ยังไม่เคยมีใคร
ก็อย่างที่เห็นเลยบางทีบางครั้งก็
ผ่านหรือมีคนผ่านบ่อย
ลำบากอยู่นะครับ
ไม่บ่อยนะครับ
เป็นยังไงพี่ใหญ่
ได้ไม่ได้ได้ได้
ได้อยู่นะ
ได้ครับ
อ๋อ
ได้เด่น
อ่ะโอเคทุกคน
ครับผมอย่างนี้
พักได้เหรอ
ครับโอ้โห
เอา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 
เอา
เป็นไรเด้
เดินเดิน
เป็นไร
อ๋อหนามหนามเกี่ยว
เดินดีๆนะเต้
ตรงนี้น้ำตกสูงนะเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามันโล่งนะ
ใช่ใช่ เดินเดินลงลงใบพาดลงใบนี่จะดีกว่าถ้ามันไม่รกนะ
ไม่ลงอ๋อ ผมลกปุ๊บเลย
ทางพักกันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
หน้าผามันนิดหน่อย
ครับ มิมิละอ่ะมิมิละตั้งหน้าจ้างตีกันมั้ย
บาเลียเนี่ย มาพี่ปู เอา เจ้าจะพักหรือ ฮะ เจ้าจะพักหรือ
นักก่อนนะ
ตอนนี้นึง จะถ่ายแค่ แนวตั้งมั้ง
มันแบบขันจะตั้งจะปรับทีก็จะหลบที่ดู
เบาติ้งน้ำ โดนทางมั้งวะ
ผมที่เป็นเบการพระเจ้าที่หัวเข่า
เนี่ยไม้พวกเนี้ยมันติดไฟดีนะเด่นเนี่ย
ไหนเนื้อแข็งอ่ะ
ไม่ใช่ไม้พวกเนี้ยมันติดไฟโอ้สุดยอดอ่ะ
เราเคยมั้ง
ได้ป่ะอยู่
อืม
ไม้พวกนี้เนี่ย
เพื่อ
ไอ้
เนี่ยนี่ก่อน
ไม่ใช่ ใบนี้ไม่ใช่ไม้กระทิง
ไม้อะไร
ไม่ใช่ไม้อุ่น
ไม่ใช่ไม้เล็ก ครับทุกคน ผมเนี่ยได้เดินมาเจอนะครับเถาวัลย์มัดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเถาวัลย์มัดนี้ มีความเชื่อกันว่า เป็นเถาวัลย์มัดใจคนหรือว่าเป็นเถาวัลย์เสน่ห์นั่นเองนะครับทุกคน เวลาที่เราเก็บไว้ในบ้านนะครับจะเป็น เสน่ห์อย่างหนึ่งที่จะมัดใจคนในบ้านแล้วก็ จะ
คนนอกบ้าน
จาก จะดีต่อการค้าขายนะครับไอ้นี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะบางคนมาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับมันเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เอากลับไปแขวนดูนะว่ามีเสน่ห์หรือเปล่า
นี่
มีเสน่ห์กับคนนอกบ้าน
นี่
มัดคนนอกบ้านนี่อยู่เลยนะ
ทุกคนเห็นไหมว่ามันอาจจะผมอาจจะตัวเตี้ยไปนิดนึงนะ นี่เลย คนเห็นไหม อ่ะ
นี่รู้สึกชื่อละสามเลยนะ
โอเค
มันม้วนตัวเองไงไม่เห็นหรอ
นะทุกคนเล่นี้ผมดูเหมือนเลขแปดเลยนะ เลขแปด แล้วก็ ถ้าผมดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืมเลขเก้า
มึงก็อย่าไปแงะไปง้าเขากูด
เลขิเก้านี่พี่เนี่ยปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะ
เออเลขเก้า
เลขหกก็ได้นะ
เลขหกหรือเลขเก้านี่แหละ
เลขแปดก็ได้
เลขห้าก็ได้
อืม แล้วก็จะดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ถ้ากำหัวเลขห้าเลย
เก้า หก
เก้าห้าสิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่
เก้าหกเก้าหกสามนะเก้าหกสาม เก้าหกสาม อ่ะทุกคนก็ลองเสี่ยงดูก็ได้นะเก้าหกสามนะลองเสี่ยงดูเผื่ออาจจะได้โชคได้ลาภ
สามหก
ใช่เพื่ออาจจะได้ลาบ
นะครับก็ขอให้เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภแล้วก็อย่าลืมพี่ยุงนะ
ใช่ต้องได้โชคได้
<laughs>
ต้องได้โชคได้ลาบอยู่แล้วเพราะก็อักเลือดอะ
อ่านี่นะทุกคน อ่าโอเคกลับ ครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องของ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ส่วนพี่เด่น
ฝากด้วยนะครับทุกคนเหนื่อยมากเพราะว่ามันเป็นผามาสูงมากๆเลย
น้องเต้ ช่วยปิดคลิปหน่อย
ถ้ามีน้ำนี่เป็นน้ำตกสวยเลยนะเนี่ย
จะฝากอะไรพี่ เอฟ ซี ไหม
น้ำตกสายยาวเลยตรงนี้
แค่รับชมคลิปผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ผมก็ดีใจแล้วครับ
ฝากอะไรไหมพี่ใหญ่
ผมแล้วครับ ก็
โอ้ย
ใครเข้ามาดูพวกเรา ก็ขอคนละเม้นเม้นอะไรก็ได้นะครับผม
ครับ
ใช่
แล้วขอละคนละไลค์แล้วคนละแชร์ แค่นั้นเองจริงๆสิ่งที่เราต้องการนะครับผม
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วมึงจะดึงกูอือหือมึงนี่ กูก็เหนื่อยด้วยเนี่ย
โอเคทุกคนบ๊ายบาย
มึงก็ขยันดึงกูเหลือเกิน